เราค่ะคนนครพนม
สวัสดีค่ะแม่ติ๋ม กุสุมานะคะอ่าหรือว่า
อ่ะ หมอลำด้วยนะหมอลำด้วยนะคนนครพนมนะหมอลำด้วยนะ
ช่อง ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เขาสิเอาเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไปแจกอาอาจารย์นักดนตรีกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปไปบักลายเลยไป คนไหนสองคนไหนเลยวะบักลายได้แล้วเนาะ อาจารย์ อาจารย์คะ
จานทินครับ
อันแจกแจกเครื่อง
ขอเวลา
ค่ะ
จานใจครับจานบูดครับ
อ่ะ อาจารย์นักดนตรีของสาวหนุ่มขอเบอร์นครพนมจักสอง
จานเปียก
สองแปดแล้วก็ให้
เรียกทีมงานเรามา
ทางที่แม่คำผุนเพื่อได้ซ้อมนะคะ
เบิร์ด
อ่า
จานกล้อง
หมอลำที่ร้องเพลงเบอร์นครพนมนะคะมาตรงหน้าเวที
มาเลยมาเลยค่ะมาเคลียร์ตรงนี้เลยค่ะ
ถ้ามาตอนนี้แปลว่า standby พร้อมจะได้ร้องเลยนะคะแล้วก็จะแบบภาพและพิเศษมาเมื่อลาหกโมง
มิก เปียก
ถ้าเกิดทราบก็สมมติไปแต่งหน้าเด้อ
จาน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมาด้วยค่ะ
บูด
อาจารย์คะ
หน้าเวทีอาจารย์ที่เขาพร้อมแล้วค่ะ
ไฟอ้วนอยู่ไหนไฟอ้วนอ่ะ
ฝ้ายแก้ม
ไฟอ้วนอ่ะ
ฝ้ายแก้มรถเมล์ปลาย
ไฟอ้วนด้วย
ชมพู่ปันชมพู่ปันไม่เป็นไรเพราะว่าชมพู่ปันอยู่ข้างบนเวทีอยู่อยู่อยู่บ้านพี่โจ นะคะ
ชมพู่อยู่นั่นน่ะชมพู่อะไรน่ะ
ปัน
เออเมื่อกี้เธอบอกชมพู่ปั่น
ชมพู่ปันเข้าไปที่บ้านหลังนู้น
มาโคพี่จ้ามาเอาแม่
ขอเล่นเชิญหนึ่งบาทบาทได้ค่ะบาทมาเด้อ
บาสมาแล้วลูกสวัสดีทีมงานคำผุนนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดี
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ มาเธอ
อ่ะอุตส่าห์มากไหม
สวัสดีอาจารย์ดนตรีทีมงานคำผุนด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มิกมิก
หมดแล้ว
พอพีทท่านสั่งยกเก้าอี้ลงให้หน่อยครับเงียบกิ๊บ พีทพีทอย่าเพิ่งสะดวนเอาเก้าอี้ลงให้หน่อย เธอเอาเก้าอี้ลงให้หน่อย
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลงให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เมาเลย สอง สอง
อันนี้ก็คือทีมงานทั้งผลมาแล้วนะคะ มีหอดการเฮ็ดบุญพี่น้อง มีผาป่า ผาป่ากันร้อน
อันนี้เฮ็ดไปไหนเนี่ยอันนี้เฮ็ดไปไหนเนี่ย
ไปบ้านไผ่ค่ะ บุญกฐินค่ะ
อันอันนี้ บุญกฐินตี
ค่ะบ้านยายปวงนี่แหละค่ะ
หัวคนหัวคนสิมาเนี่ยเอามาสู่ดีดี
ที่เนาะจะได้เป็นให้จะได้เดี๋ยวนี้เอาเฮ็ดบุญน้ำกันได้บุญกุศลน้ำกัน
จะเป็นทางใด เอา
ว่าหนาไอ้ส่งงาไฟงายังไงมาให้เสียงาไฟงา
ทางไหนนี่ก็ไป
อ้าวตัวอยู่ดีแห้งกันทุกคน
เอาไปเนี่ยเอาไปให้ฮอดวัดได้หละอย่าจะไป
เออ เออ มันก็ฮอดมันก็ฮอดปากทางอยู่บ่ได้นี่อย่าลืมกันนะครับ
เอาไปเนี่ยเอาไปให้ฮอดวัดฮอดหยังก่อนเด้ออย่าจะไปแก่กัน
เอ้ยนี่มันต้นนี่นะ ครับเป็นยังไงสบายดี เนี่ย อ่าถูเอาให้ได้บุญน้ำกันทุกคนครับเอาสาธุน้ำกันได้บุญน้ำกัน ครับ
โอ้ให้ได้บุญหลายๆแม่ติ๋มท่านแล้ว
สวัสดีครับโอ้แต่ละคนก็มีแต่ซองแต่ซองของเจ้าของเนาะนี่เนาะ
ติ๋มท่านร้อยหนึ่ง
เอาแล้วผมจะบอกน้ำไผ่ก่อนครับเอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวครับ นะครับ
มีแต่คนว่าเออมีแต่คนว่าหน้าตาคือกัน
ฮะ คือไผ่ครับ
คือบ่พี่น้องถามเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมลม
ครับอันอันที่จะบอกอันไหนของอันไหนก็อ่า
มาแล้วทีมงานคำผุนนะคะ
ท่านผู้ใดสำคัญก็บอกกับผู้นั้นก่อนนั่นล่ะ
อ่าผมจะนั่งขอตัวด้วยครับเรื่องขอตัวครับ คือเอาคือเอาครับคือเอา เฮ้ยยังมาหาย่องไร ยังมาหาย่องยังมาหาย่อง บัตรกำลังสอบครับลูกเดี๋ยววันนี้ครับ วันนี้คำผุนครับคำผุนมากนั่งเอกครับสาวหน่อยแพง
ทีมงานคำผุนมาแล้วนะคะ วันแรกที่อ่า
ฝากด้วยนะครับฝาก
โชว์ของคณะคำผุนร่วมมิตรเต็มรูปแบบได้พี่น้องเด้อ ว้าวซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ สองวันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะถ้าสมมติว่าพี่น้องอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ อ่า สองมื้อ ร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้าพี่น้องอยู่ในกลุ่มหรือว่าอยากเบิ่งสี่มื้อว่าซั่น มันก็มีวันที่สิบเก้ายี่สิบนะคะเพิ่มเงินอีกเพียงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ
น้องบาสขึ้นเวทีแล้ว โอ้ยหมู่บ้านยูทูบเบอร์เยอีหลีตัวนี้ สวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวเที่ยงไปเนาะ
อ๋อย่างครับแม่กินแต่ข้าวเช้า
กินข้าวเที่ยง เหรอ
พี่เพชรมณีบ่ได้มาเด้อครับ นี่เด้มาแต่อันวิว วิวเพชรบุรี
วิววิว
ฮะวิววิวอ๋อวิววิววิวเพชรมณีไม่มามาแต่วิวเพชรบุรีนะครับ
วิววิว เออ ว่าใจสิขาดสิหลุดสิขาด
ถูกครับปันปันบ่เป็นโอ้ยบ่พี่น้องบ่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 ได้เป็นหยัง
สวัสดีค่ะโอ้ย กลับกล้องเหรอ
พี่น้องอย่าคิดมากพี่พี่น้องอย่าคิดมาก
ของที่
สวัสดีจ้า
คืนนี้หมานมาเลยครับ
มีความสุข
ไล่ตัวได้หลานละ
แม่ติ๋มฝากช่องในเด้อ
เอาแม่ติ๋มมาจั่งใดก่อน
ช่องของอาติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official บ่มีคำว่าแม่ขึ้นก่อนเด้อแต่ว่าแม่เอาไว้ในใจก่อน
คือบ่เอา คือบ่เอาแม่ขึ้น
ฮะ
คือบ่เอาแม่ขึ้น
บ่มันสิเฒ่า
เอาไว้
คนตั้งยังสั่นแล้วมันก็เลย
เอา
ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official โอ้ยสี่พันกว่าโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนฝากช่องในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ครับ
ฝากกดติดตาม
ครับพี่น้อง
ฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับพี่น้อง ติดตามตลอดด้วยจ้าจากสวิดินครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ครับน้องบาสมาแล้วนะครับอยู่ในห้างครับ
เซเว่นก็เฮ็ดกันสนั่นหวั่นไหวเฮ็ดอันงานกันสนั่นหวั่นไหว <laughs> ขายดับขายดีปานเทน้ำเททาพี่น้อง
สวัสดีบ้านกกอก สวัสดีทีมงานบ้านกกอก
ตอนนี้จะโชว์โชว์คอนเสิร์ต
อันแดนเซอร์เขาเป็นลูกพระเราค่ะ
ถ่ายวนอยู่นี่แหละพี่น้องอย่าฝ่าเบื่อฝ่านายเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้กดเข้ามาเบิ่งกดติดตามอ่ากดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ที่คอมเมนต์ขอบคุณคอมเมนต์น้ำพอมีแต่แนวดีๆงามๆขอบคุณหลายๆจ้า บรรยากาศในการเริ่มกำลังสิเริ่มซ้อมนะคะ แม่ติ๋มก็เอาเครื่องดื่มไปแจกอาจารย์นักดนตรีเพิ่นแล้วนะคะน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแม่ติ๋มกุสุมานะคะ
อัน
เติมพลังเติมพลังให้เพิ่น
เธอเธอดูซองหน่อย
บ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรีบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์นะคะทุกคนอ่า
ไม่ไม่ของฟ้าด้วยเออ บนด้วย บนเวที
ตั้งใจทำงานหมดทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็นหมอลำนะคะทุกแผนก ไม่ว่าจะเป็นครูครูฝึกก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เพื่อที่ว่าสิให้ผลงานมันออกมาดีนะคะ
ดู
อันนี้ทีมครูฝึก บนโต๊ะ
แม่ฝากครับผมน้ำเด้อครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะครับ
สวัสดีค่ะโอ้จะเป็นผู้ดอ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาฮู้จักเพิ่นบ่แม่
เป็นผู้ดี
แม่เจ้าฮู้จักเพิ่นบ่แม่
เนี่ยอีแม่ว่าไปดูมา
ฮู้จัก
ผู้ใด
ฮู้จักแต่ว่าจำชื่อบ่ได้
ฮู้จักแต่ว่าจำชื่อบ่ได้อันนั้นเขาเอิ้นว่าไม่รู้จัก
บ่เคยเห็นเคยเห็น เอาคือบอกให้คักแท้ คือบอกฉันคักแท้ว่าแม่นฉันสิศูนย์แล้วติบัดนี้ ให้ฮู้จักเนี่ย
วันนี้พาพระเอกพาพระเอกไม่มาหาพี่น้องนี่พระเอกไม่
ไหนนี่บ่ นี่บ่
โอ้ยบ่เพียเพียเพีย
โอ้ <laughs>
โอ้ยอยู่เก่า
โอ้ยอ่ะ
น้องเดียครับ น้องเดีย
คร
น้องเดียคนัเราขึ้นน้องเดียรอ
บ เดี๋ยวอัน
น้องเดียขึ้นรอแท้น้องน้องเดียเป็นพระเอกหรือว่าน้องเดียเป็นอย่างเป็นพระเอกเล่าหรือว่าเป็นพระเอก
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวจะเปล่าไปได้เข็มเดี๋ยวสิพานางเอกไม่มาสมัคร เนี่ยมาแนะนำนางเอกใหม่
ครูกับนิวมุกดา
นี่แม่ครูกับนิวมุกดา
เอาสวัสดีค่ะลูก
นี่นางเอกใหม่นี่
เอาสวัสดีค่ะ
หันกล้องมาแน่ถอเขาเปิดให้เรา
ลูกเขาสูงหลายฉันฉันเดอันกว้างขึ้นบ่เถอะบักลาว่าต้องย่อลงกันได้ รอทะลุเมตร กินข้าวไปลูก นิ้ว กินข้าวจำแม่ได้ปะ
ครับ จำได้ต้นเนาะ
นี่
ผมนั่งได้อยู่เลยเนาะ
นั่งล่างนั่งเลยลูก
มันจังว่าปวด
โอ้ยลูกนิวมุดาหล่อมาก เจอกันอยุทธเทือนนึงกระโดดแล้วหลายปีแล้วแม่นบ่
ครับ
ไปก็ไผบ่งวด
ไปกับ ส่วนมากไปน้ำในห่างไปน้ำไอออฟ ออฟ
มีทุกรูปแบบ
เขาพอกัน อุ้ย
เอาแม่เจ้าคือสัมภาษณ์ก่อนข่อย
บ้านนี่ยัง เอ้า ไปสัมภาษณ์แม่ลูก
ข่อยจองก่อนเจ้าเด้พระเอกนิวมุกดานี่
ลูกแม่ได้นี่
นะ
ลูกแม่ได้นี่
เอาลูกแม่บ่
อืมลูกแม่
นะครับพระเอกนิวมุกดานะครับนิวมุกดานะครับพระเอกคำผุนร่วมมิตรนะครับพี่น้อง ตอนนี้อาจจะบริหารคอมเมนต์พี่น้องเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องนางทักทายอ่ะบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับมาเบิดมาเบิด ดีใจได้หลายครับดีใจได้หลาย
น้ำขวดกินน้ำบ่ลูก กินน้ำบ่
อันไหนครับ
กินน้ำเย็นๆบ่
เขาไปยังครับ
ตามสบายนะคะ มาแรงฝากกันนะพี่น้องเด้อกับพระเอกนิวมุดานะคะ นิวมุกดา อ่า โชว์ข้ามผุนเต็มรูปแบบนะคะข้ามผุนร่วมนี้นะคะ ดีค่ะ
มันติดเพลง มันติดเพลง
โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื่อนี้แม่ติ๋มได้สามคลิปนี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ติ๋มจะอัพอ่าความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามกันนะคะ แม่ติ๋มอาจจะแต่งปก แต่งหยังบ่ทันได้เป็น แต่ว่าก็คือตั้งใจเฮ็ดนะคะ มันก็สิค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องแม่ติ๋มบ่ทันได้เก่งเรื่อง YouTube นะคะ แต่ว่าความเคลื่อนไหวต่างๆ แม่ติ๋มจะอัพลงเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ